นี้เราก็จะมาอยู่กันที่ตลาดสนามม้านะครับ ตลาดนัดกลางวัน เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ เปิดตั้งแต่เก้าโมง วันนี้คนเยอะมาก แอดมินได้อะไรไหม
ยัง เป็นร้านแรกๆดี
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับตรงนี้ สวยๆก็มีเยอะเลย อุ้ยกางเกง เสื้อ เห็นเนวาด้าแวบๆอืมเนวาด้าวัยรุ่นกำลังเลือกของแรแรเปล่าอ๋อของ Hard Rock Cafe นะครับ นี่มีพวกงานเด็กงานเด็กงานสร้อยนะครับ
เอ้ย
เสื้อผ้างานรีเมคก็มีนะ นี่กางเกงของแรของแรวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นนิยม
นี้เท่ว่ะตัวนี้เท่เลย
อืมเสื้อวงเต๊ะ
เห็นไหม
ใช่
แต่เราไม่รู้ราคาเนี่ยเขาเขียนไว้สองพันเยน
อืมตัวละสองตัวละสองเซน
อืมราคาตามป้ายแล้วถ่าย
แผ่นเสียงครับ record record แผ่นเสียงมีตัวละหกเซนนะครับหกเซนหกเซนมาดูฝั่งนี้มั่งไม่แน่เราอาจจะเจอเพื่อนเราในร้านบะหมี่ ใหญ่มากตลาดใหญ่มากจริง
Oh my god, Greg would love this.
ของเยอะมากมาก มีทุกอย่างจริง ก็จะแบกับดินอย่างนี้เลยนะ แต่ที่นี่มันไม่ร้อนเหมือนประเทศไทยนะ มันก็จะสนุกสนุกนะสำหรับคนชอบมือสองนะ เยอะมากเลย อันนี้น่าจะเป็นเสื้อคลุมกันหนาวกันฝน นะครับ อืม
แขวนไว้กระเป๋าเองแขวนกระเป๋าเขาก่อน
ซื้อนี่มาแล้ว
ซื้อมันแล้ว <laughs> มันมันสี่ร้อยกว่าตัวนึง
ซื้อแบบงงๆสวยไหม
อืม
แขวนกระเป๋าเลยว่าไม่มีกระเป๋ามา
ใช่ไม่มีกระเป๋าผ้า เพราะว่าเขาต่อไม่ได้เหมือนคนไทยกระเป๋าผ้าเต็มเลยแต่อย่า
ตุ๊กตา ม่อนเหรอโปเกมอน
อืม ตัวเท่าไหร่นะเขาไม่ได้บอกนะเขาน่าจะแปะไว้
ดูที่ป้าย
เอออันนี้หนึ่งพันเยน
อันนี้ตัวละพัน
อืม อันนี้เราขอดูป้าย ค่ะ
ไทยมุงเอ้ยญี่ปุ่นมุง งานรีเมค อากาศเดือนหนึ่งถึง
อืม มีอีทงอีทีอะไรนะ
Star Wars ตัวเท่าเด็ก อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับแยกตามสีไม้แขวน นะครับชมพูก็แปดแปดเซง นะแปดพันเยนหกพันเยนไม้ขาว ลงมาถึงไม้ม่วงนะครับแปดร้อยนะครับ นี่ มีเสื้อวง กางเกงตัวละพันห้า รีวายพันห้า ปราด้า แบรนด์เนมนะครับงานแบรนด์เนมงานน้ำหอม เครื่องประดับ ลุ้นไหมล่ะ
อืม
พันเยน
อืม
ก็สองร้อยกว่าบาทบ้านเรา
ลมนี่ปกอะไรเนี่ย แว่นสมัยใหม่
เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นเยน
ใบหนึ่ง
สองพันกว่าบาทอย่างเงี้ยแค่ขาขาสองข้างสองพันกว่าบาท
ห้าพันเยน ทั้งหมดเป็นเทศ ฝรั่งเขาชอบเนาะ
อืม
ใช่ โอ้โหแต่มันตัวใหญ่เธอ
เอวมันไม่ได้อะ
ใช่ สีมันสวยนะ
ตัวเริ่มแพง
มันไซส์ใหญ่อ่ะ
อืม
ห้าพันเยน อันนี้ไม่ใช่ อ่ะนี่นี่นี่โอ้โหมีแต่ไซส์เนี้ย
ใช่
นี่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 ยีนสวยอะตัวเนี้ย
ได้ตัวใหญ่
โอ้โห อ๋อเขามีแต่คนนะตรงเนี้ย
อืมรีวายผสม
อืม
ฮาจิ ฮา
นี่อันนี้เล็กลงมา
จิ โอ้โหไม่ไหว ฮาจิ
อันนี้ดี
เอวใหญ่เนี่ย
อืมใหญ่แต่ว่ามันก็หลวมๆออกได้นะ
ฮา จิ ฮาจิเซง
อืม
ฮาจิเซง
ต้องไปเลาะออกถ้าจะเอานะไปเอาซับออกถ้าจะใส่อ่ะ
อืม
ทุกวันทุกวันอะนะถ้าใส่บ่อยๆอะ พันกว่าบาทแต่สวยนะ
แท้ไหม
ฮะ
แท้ไหม
ไม่รู้ ป้ายมันก็
Made in U S A.
อ๋ อ
Uh, U S A.
อืม อื
ฮาจิเซง
เอาป่ะ
อืม
ไม่เอาแล้วแต่
ถ้ามันน้ำตาลเนี่ยเอาเลย
สีนี้ก็สวยนะ
เท่ใช่ไหมสีแปลก
ส้มอ่ะ ใช่สีมันก็สวย นี่แต่ว่า มันแค่สีอย่างนี้แหละสีเท่ๆเขาก็ใส่กันอย่างนี้
แล้วเราก็สอยมาแล้วครับ ต่อไม่ได้ด้วย
Yeah, thank you.
อ่านี่ก็ต้องใส่มา
Uh, picture okay?
อ่ะอ่ะ
Yes, sir. Yeah, thank you.
โอเค
น้องน้องน้ำลูกแมคโครไป น้องน้ำออกไปแล้วจ้ะจ้ะ
งามเข้าแล้วครับทีนี้ได้เสื้อกางเกงมาตัวหนึ่งไม่มีถุง
ก็ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อกระเป๋าตรงนั้น
ต้องไปหากระเป๋า
กระเป๋าร้านนี้
ไปหากระเป๋าใส่ นะครับ มันเป็นตลาดที่ปลอดถุงอะเนาะมันก็เลยไม่มี ต้องหาซื้อกระเป๋าผ้า เจอรถเข็นโคแมนเท่ๆจะซื้อเลยสักคัน
ฝรั่งไปต่อเขายังไม่ให้เลย
ใช่ ต่อเจ็ดต่อเจ็ดพันไม่ยอมขาย จะเอาแปดพัน <laughs> เออนี่ มีกระเป๋าอะไร มิกกี้เมาส์
อ๋อที่แม่เหรอเสื้อปั่นนะ
สีสันสีสันตลาดครับสีสันตลาด
วัยรุ่นน่ารักน่ารัก
นู่นเดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ใต้โซนใต้ที่จอดรถนะครับข้างบนเขาก็ขายนะนู่น เห็นไหมข้างบนที่จอดรถนะเขาก็เปิดท้ายกันขายของอยู่ข้างบน ตอนนี้เรายังเดินไม่สุดเดิน เดินวนไปวนมาอยู่ด้านล่างอยู่เลย โอ้นี่
นี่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 สีดำใบสอง
เออดูสิ ใบ ใบแปดใบสองแปดที่สวยนะ
สีดำสีสอง
สีดำ แต่ตัวใหญ่มากใหญ่ขายาว นะอีวิสึก็เต็มเลย
อืม
อีวิสึก็สองใบ
ใช่
สองหมื่นเยนคุณ
ใช่สองใบ
ราคาดีดี
อืม
คาฮาร์ดก็ใบสองแปด
สวยๆเนาะ
อืม
She's like, なんかめんどくさい。I was like, I don't want to go to church.
ห้ามจับเลยนะ มันร้อนเห็นไหม กระจกมันร้อน นาฬิกา มีคนเคยได้โรเล็กนี้นะ ถูกด้วย
ห้าร้อยเยนน้ำหอม
ร้อนแล้ว แดดออกบ้าง ออกออกปุบๆ ร้อนแล้วเด้อ ไปโซนใต้ตึกก่อน แดดออก แดดออกแล้วจ้า ขอไปโซนใต้ตึกก่อนนะ ใต้ลานจอดรถ ข้างบนก็มีนะ เยอะเลย อันข้างล่างก็แน่นเลยคน เพราะว่ามันร่ม เข้ามาร้านแรกก็ มีแววจะเสียตังค์ แต่ราคาพอได้นะ
นี่นะคะ สี่ร้อยเยนเนาะ
ราคาพอได้เลยนะ นี่ตัวนี้ ชอบตัวนี้นี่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  เห็นไหม อ่า มันเป็นงานวินเทจทั้งนั้นเลยนะร้านนี้
อืม
มิกกี้เมาส์เก่าก็มี โอ้แต่สองใบเลย
สวยนะ แล้วมีสองตัวสองเหมือนกันเหรอ
หนึ่งตัว สองตัว ตัวละหก หก
หกพันหก
หกเซงหก
อืม สวยแต่สวย
นี่
อืม
นี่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  อุ้ยแขนยาวเว้ยเนวาด้า โอ้ เจ็ดพัน อืม ราคาดีด้วย เจ็ดพัน ป้ายใจแอน โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ เนวาด้าป้ายใจแอน ถูก
แต่มันแบบสี่พัน
โซนใต้ตึก ของแรเพียบเลยแต่ราคาก็แรมาก มันเป็นแบบเหมือนจตุจักรบ้านเราเลยนะ อืม พวกเขาสัตว์งาช้างยังมีขายเลย
โอ้แต่ว่าเป็นของแพง ทัวร์นี้แบบสมราคามากทุกอย่าง
あとこっちはキューピー、 small series。で、こっちは Made in Japan antique seventeen。で、これも seventeen。でかいやつ。 Made in Japan。
อันนี้ละกัน
OK? はい。ね。
อันนี้ห้าร้อยเยนอ๋ออันนี้ห้าร้อยเยนเหรอเนี่ย อันนี้ คิว พี เหมือนกันเหรอ
ไม่น่า ใช่เหรอ
คิว พี
คิว พี เหรออ๋อ
ใช่ แต่เขียนหน้าเขียนตาใส่ชุดคือมันก็เริ่มลอกแล้วล่ะ
อืมใส่ชุด
เอาไปตั้งเก็บไง
はい。はい。
ใส่ได้จ้าพี่
นะ
อยู่ใต้ตรง ตรง
นี่จะมา
Thank you.
ที่เขาจอดอะไรนะที่เขาตลาด
ใต้ใต้ลานจอดรถใช่ใต้ลานจอดรถมาเซนเยน
ใช่ใช่ แต่เขาครบเลยนะแต่เขาครบเลยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดู
โอ้สาม
ราคาเมืองไทยเหมือนไทย
ใช่เนี่ยคิตตี้ตัวละสามพันสามพันเยนหนึ่งพันเยนหนึ่งพันเยนสามพันเยนสี่พันเยน
เหรอ อื ม
เอาเรื่อง
เฮ้ยแต่มันมันแบบเอาเรื่องแต่ก็แบบนะไอ้ตัวนี้ไม่มีราคาเหรอ
ใครพร้อมจะละลายซับมาได้เลยนะครับเสาร์อาทิตย์มาแล้วครับห้าพันกางเกงเฉลี่ยตัวละห้าพันนะใส่ได้ใส่ได้จะเล่นหรือเปล่า
This one?
ตัวราคาเท่าไทยนะครับต้องร้านนาฬิกานะครับเปลี่ยนถ่านห้าร้อยเยนมีหมดทุกอย่างใช่เนี่ยเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนถ่านห้าร้อยเยน
ดีนะ อ่าถือว่าไม่แพงนะ
ไม่แพงนะครับเปลี่ยนถ่านห้าร้อยเยนสำหรับที่นี่นะบ้านเราร้อยเดียว อ่า ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนลานจอดรถ มันก็จะ เขาก็จะเอาของไปขายนู่นลานนู้นก็คนเยอะนะ ลานนี้ก็น้อยหนึ่ง ลานนู้นก็เยอะ เยอะกว่าลานนู้น ลองมาดูกันลานนี้ก่อน แดดแรงมากเลยตอนนี้ มากันครับ แต่เขาบอกว่าของข้างบนมันจะถูกกว่าข้างล่างนะ เพราะข้างบนมันร้อน <laughs> ใช่ไหม เขาบอกว่าข้างบนมันจะถูกกว่าข้างล่าง เดี๋ยวลองมาดูกัน อืม ออกแนวสนุกสนานนะ อ๋อ เรารู้แล้วล่ะว่าทำไมตรงนี้มันคนน้อย เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ที่ตรงเนี้ยมันเป็นเป็นจักรยาน
เป็นบ้านๆใช่ไหม
เขาจะขี่จักรยานมาเป็นโซนจอดจักรยาน
อ่า
คนที่สอบขี่จักรยานมาก็จะเอากระเป๋ามัดท้ายมาอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่า บ้านๆ
อ่า แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนรถยนต์คุรุมะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจักรยานเหมือนกัน พี่ก็จะเอาของเสื้อผ้าเนี่ยใส่กระเป๋ามา แล้วก็ แล้วก็มาแบตรงนี้ อืม เสื้อสวย เสื้อสวย
อืม